ค่ะสวัสดีนะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้พี่อ้อยขอต้อนรับเข้าสู่เพจนิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะค่ะ ถ้าเห็น พี่อ้อยนะคะปิดหน้าปิดตานี้นะคะก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะค่ะเสียงอาจจะเบาสักนิดนึงค่ะวันนี้ไม่ได้ปิดไมค์ด้วย แล้วก็ตัวข้างหลังนี้ก็จะเป็นรถนิวฮอลแลนด์นะคะรุ่น 5610S นะคะค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะวันนี้พี่อ้อยมาส่งมอบรถนะคะมาส่งมอบรถ ค่ะ ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าก็ต้องขออนุญาตมาส่งมอบรถให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่า เมื่อมีลูกค้าต้องการค่ะเราก็ต้องบริการเนาะค่ะค่ะ ตอนนี้พี่อ้อยก็อยู่ในเขตพื้นที่ของมีนบุรีนะคะกรุงเทพนะคะค่ะ มาไกลถึงกรุงเทพเลยค่ะจากโคราชนะคะค่ะ แต่ทุกท่านไม่ต้องกลัวนะคะพี่อ้อยดูแลตัวเองอย่างดีค่ะพร้อมกับน้องทีมขนส่งนะคะ ดูแลตัวเองอย่างดีเลยไม่แวะไหนกลางทางเลยค่ะค่ะมาถึงจุดหมายปลายทางตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการรอลูกค้าอยู่ ค่ะ จะเห็นข้างหลังพี่อ้อยนะคะรุ่น 5610S ค่ะค่ะ ให้ดูความสวยงามค่ะให้ดูความสวยงามค่ะ ค่ะพร้อมกับความแข็งแกร่งเลยค่ะแค่เห็นภายนอกก็รู้แล้วว่ารถรุ่นนี้แข็งแรงค่ะแข็งแกร่งทนทานเหมือนอย่างที่พี่อ้อยรีวิวไปเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะค่ะ แล้วก็พร้อมจัดโปรพิเศษด้วยนะคะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะให้ดู เขตพื้นที่ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นพื้นที่ของลูกค้าค่ะ ลูกค้าน่าจะเอารถไถ คันนี้มาใช้กับแปลงเกษตรแปลงนี้นะคะก็จะเห็นมีบ่อค่ะขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อ เขตตรงนี้ก็จะเป็นเขตมีนบุรีค่ะกรุงเทพนะคะเป็นเขตชานเมืองค่ะเป็นเขตชานเมืองค่ะของกรุงเทพ ค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ทำการเกษตรอยู่นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ยังจะเป็นสวน ขายต้นไม้ด้วยค่ะเป็นตลาดต้นไม้ค่ะชื่อว่าตลาดต้นไม้เลยแหละค่ะ เสียงอาจจะเบาสักนิดนะคะค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะค่ะ เดี๋ยวพอไลฟ์สดทางเพจนิวฮอลแลนด์แล้วก็เดี๋ยวเพื่อเอาไปลงในช่อง YouTube ของพี่อ้อยก็คอยติดตามกันอีกทีนะคะค่ะ คอยติดตามกันอีกทีค่ะ ก็จะเห็น หน้าตาพี่อ้อยไปด้วยแล้วก็เห็นรถไปด้วยนะคะแล้วก็เห็นพื้นที่ลูกค้าไปด้วยนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของรถรุ่น 5610S ค่ะค่ะ ตระกูลซีรีส์10ค่ะ มี3ตัวด้วยกันอย่างที่พี่อ้อยบอกไปเมื่อวานค่ะ มีตัวนี้ตัวแรก 5610S 80 แรงม้านะคะแล้วก็มี ตัวกลางก็ 6610S ค่ะ 90 แรงม้าแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะ 7610S 180เอ้ยขอโทษค่ะ 105 แรงม้าค่ะค่ะ ค่ะ อาจจะเบอร์ไปนิดนึงค่ะเมื่อเช้าก็ตื่นแต่ดึกแต่ดื่นเลยค่ะเตรียมตัวค่ะเพื่อจะเตรียมมาส่งมอบ เพื่อจะให้กลับทันในเวลาเดี๋ยวอีกสักครู่พอลูกค้ามาทำเอกสารเสร็จก็จะรีบกลับกันทันทีค่ะค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะใครที่อยู่ใกล้พี่อ้อยนะคะไม่ต้องกังวลว่าพี่อ้อยจะนำเชื้ออะไร ไปติดกับทุกท่านนะคะค่ะดูแลกันอย่างดีค่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะก็จะอยู่แต่กับรถค่ะอยู่แต่ที่รถ ก็ที่เคยพาไปก็จะเป็นตามต่างจังหวัดนะคะนี่ก็เข้ามาเที่ยวในเขตกรุงเทพกันบ้างนะคะ ยังไม่เคยขายรถไถมาเขตในกรุงเทพสักทีค่ะเพราะเราก็ไม่รู้เนาะว่า ทางกรุงเทพเขาจะมีเขตพื้นที่ทำการเกษตรค่ะ แต่ก็ด้วยความมุ่งมั่นของลูกค้าค่ะก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากเลยที่ ให้ความสนใจ ทางรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์แล้วก็ให้ความสนใจทางสงวนพงษ์แทรกเตอร์นะคะได้ใช้บริการค่ะ ก็ท่านก็ให้ความมั่นใจกับทางเราจนได้มีการซื้อขายตกลงซื้อขายกันนะคะ ก็จะเห็นไกลๆนะคะก็จะเป็นบ่อ ค่ะน่าจะเป็นการขุดบ่อแต่ก็ยังไม่ทราบว่าลูกค้าจะเอามาทำอะไรด้วยนะคะตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ